เอาละ สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องสอนขับขี่รถจักรยานยนต์ MRF Course กันเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นทักษะในการใช้ชีวิตประจำวันแล้วก็เราเนี่ยคิดอะไรบ้างขณะที่เราขับขี่รถ ซึ่งหัวข้อตรงนี้เราอาจจะพูดไปหลายรอบแล้วแต่ผมว่าอยากจะให้เจอในสถานการณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่ต่างๆเนาะอันนี้คือ เราก็จะมาประมวลว่าในกรณีขี่หนึ่งครั้งเนี่ยเราจะต้องคิดอะไรบ้าง โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกัน สำหรับตอนนี้เราก็อาจจะใช้ความเร็วที่เรียกว่าความเร็วยืนพื้นของการขี่บนถนนเนาะก็จะอยู่ช่วงประมาณสัก 40 ถึง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็แล้วแต่ตามสถานการณ์ โดยส่วนตัวผมเนี่ยถ้าหากเราขี่ช้าๆขี่ลมชมวิวอ่ะเราก็จะขี่ประมาณเนี้ยด้านหน้าเดี๋ยวเราแซงกันนะเปิดไฟเลี้ยวขวาครับแซงขึ้นไปอย่าลืมตบไฟเลี้ยวซ้ายครับ เข้าไป ไอความเร็วที่เราจะแนะนำก็จะอยู่ในช่วงนี้แหละครับแล้วก็ระมัดระวังกับพื้นที่ตรงนี้ด้วย เมื่อกี้ผมขี่เจอหินพอดีกรณีการขี่เจอหินเนี่ยอาจจะไม่ต้องตกใจเยอะครับถ้าเรายิ่งตกใจไปกดเบรกตรงหินนี่โอกาสสไลด์ก็สูงด้วยเช่นกันดังนั้นเราก็แค่ขี่ให้เป็นธรรมชาติแล้วก็รักษาความเร็วให้มันเหมาะสมคือเร็วเกินก็ไม่รอดนะ คือบอกไอ้ที่ผมสอนมาหลายๆรอบแล้วก็จะสอนแบบช้าๆเนาะแต่นี่คือก็เริ่มเป็นชีวิตจริงละ ดังนั้นมันก็จะอาจจะ advance ขึ้นมาหน่อยหนึ่งเริ่มมีความกล้าขึ้นมา ไปกันต่อครับ กรณีตรงนี้ผมก็จะพยายามชิดซ้ายไว้ครับเพราะว่าเป็นความเร็วของมอเตอร์ไซค์เราก็ไม่ควรจะไปขี่อยู่ในช่วงเลนกลางๆเพราะว่ามันเป็นเลนรถยนต์เขาก็จะวิ่งกันเร็วด้วยเนาะ กรณีมีคนไล่หลังเราปล่อยเข้าไปเราไม่ต้องเสี่ยงเราขี่ของเราไปแต่ไม่ต้องลุกลี้ลุกลนแล้วกันเพราะว่าถ้าลุกลี้ลุกลนบางทีมันอาจจะทำให้ คันที่จะแซงเราตกใจ ตรงนี้ผมจะเลี้ยวซ้ายเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ ขอคันเร่งครับเบรกบางๆหันมองขวาครับดูรถไหมไม่มีไปได้ครับตรงพื้นผิวที่มันเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นหลุมเป็นบ่ออย่างเงี้ย สิ่งที่เราอาจจะแนะนำเนี่ยผมว่าอยากจะแนะนำเรื่องเกี่ยวกับว่าให้ลองเปิดแขนนิดนึงเพื่อที่ให้รับแรงกระแทกถ้าเราขี่ตึงๆในขณะที่เราลงหลุม ปึกๆรถมันจะสั่นแล้วก็ถึงมือคนเนี่ยแหละ คุณลุงย้อนสอนเปิดไฟเลี้ยวขวาหลบไปนิดนึงก่อนแล้วกัน โอเคครับ ตรงนี้ผมอยากจะเข้าไปในตรงเลนนี้เนาะเปิดไฟเลี้ยวขวาครับดูกระจกหลังตอนนี้รถไม่มีครับหันมองนิดนึงออกไปได้เลย โอเค ได้เวลาเราจะข้ามเลนไปฝั่งนู้นแล้ว เราอยู่ชิดซ้ายกันนะครับ เปิดไฟเลี้ยวขวา อันนี้คือข้ามสี่เลนเลยนะ ตอนนี้ด้านหลังไม่มีรถครับ แต่ไม่มั่นใจให้หันมองก่อน แต่ก่อนหันมองดูด้านหน้าก่อนนะว่าด้านหน้าโล่งไหม ตอนนี้ด้านหลังไม่มีฮะ ไปได้เลย เปิดคันเร่งชูขึ้นมานิดนึง ให้รถมีความเร็วหน่อยทุกอย่างมันก็จะรันไปได้ง่ายขึ้นด้วยแหละ ช่วงจังหวะนี้ครับ กดเบรกหลังก่อนนิดนึง แล้วกดเบรกหน้าครับ เพื่อกระจายน้ำหนักเบรก ให้ไปล้อหน้าและล้อหลังเท่าๆกัน โอเค อยู่ตรงนี้ไว้ฮะ แต่โดยส่วนใหญ่ผมอยากจะให้แนะนำว่าอยู่ตรงทางขวาไว้ดีกว่า เพราะว่ามีโอกาสที่รถเร็วๆเนี่ยมันจะเฉียดเรา เราจะเสียวๆ อยู่ตรงชิดขวาไว้มันก็จะ ปลอดภัยขึ้น โอเค เดี๋ยวเรา ว้าไปตอนขี่ไปตรงนู้นเลยแล้วกัน ตอนนี้ไฟเขียวคู่แล้วครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาค้างไว้ก่อนนะ แล้วเราก็ค่อยๆไปครับ ตรงนี้ผมจะแนะนำให้ประคองคันเร่งนิดนึง เพื่อที่จะทำให้เราสามารถออกโค้งได้อย่างง่ายๆ แต่ถ้าอย่าง เกิดเหตุฉุกเฉินอย่างนั้นนะสิ่งที่จำเป็นคือการเผื่อพื้นที่ไว้ เวลาเราขี่เนี่ยเราไม่ควรแบบว่าเราไปอยู่ใกล้ชิดจนมากเกินไปนะ เพราะว่าถ้าหากเกิดเหตุขึ้นมาอย่างเงี้ย มันไม่มีจุดยึกยือเขาเรียกว่าจุดทำให้ปลอดภัยอ่ะมันน้อย ดังนั้นเราเผื่อกับทุกสถานการณ์ไว้ครับ สิ่งเหล่านี้มันจะพอคาดเดาได้เมื่อเราเจอมันบ่อยๆอ่ะ ตรงนี้เป็นช่วงชุลมุนนะ เพราะว่ารถค่อนข้างเยอะนะ เป็นหมู่บ้านหรือเป็นอะไรเงี้ย เราจะต้องใช้ความระมัดระวังสูงกว่าครับ ตรงนี้ถ้าหากเราไปได้ ผมจะเปิดไฟเลี้ยวขวาดูกระจกหลังแล้วก็ไปเลยครับ แซงไป เปิดไฟเลี้ยวซ้ายกลับตรง โอเค ช่วงนี้ผมแนะนำก็ไม่เกิน50อ่ะ เพราะว่าถ้าจะความเร็วขนาดนี้แล้วเบรกให้หยุดเลยก็ยาก เดี๋ยวผมลองขี่ให้ดูว่าถ้าหากผมขี่อยู่ 40 เนี่ยแล้วจะเบรกให้หยุดเนี่ย มันจะใช้ระยะไหน โอเค 40 นะ เบรกให้หยุด มันใช้คืบอยู่ขนาดเนี้ย 50 ก็ไกลกว่านี้อีกนิดนึง ดังนั้นแปลว่าถ้าหากอยากจะฝึกให้ดีเนี่ย เราต้องฝึกความสามารถในการกดเบรกของเราให้ได้ด้วย ถ้าหากเราประเมินความสามารถในการกดเบรกของเราได้แล้วเนี่ย มันก็จะทำให้เรารู้ระยะ แต่ควรจะเผื่อแบบ ไม่ใช่แบบว่าเราใช้ความสามารถเต็มร้อยในการเบรกให้อยู่แล้วแบบมันปลอดภัยตรงนั้นเลยนะ ผมแนะนำว่าควรจะแบบประเมินไว้แบบเผื่อไว้เลยอะว่าเราเอาอยู่แน่ๆแบบความสามารถเรามีสัก100อะเราใช้50แต่เบรกอยู่อะ <laughs> ถ้าสำหรับเหตุการณ์ธรรมดามันง่ายนะ แต่เวลาฉุกเฉินมันทำยากมากๆเลย รอบนี้ผมจะไปทางขวาครับ มองกระจกหลัง ดูด้านหน้าครับ ว่ามีอะไรไหม เราชี้ไปทางขวาครับ ตอนนี้ไม่มีหันกลับไปดูนิดนึง โอเค เดี๋ยวได้เลยครับ โอ้เริ่มมีทรายบางๆ ตรงทรายบางๆไม่ต้องกลัวเยอะฮะ เดินคันเร่งเบาๆก็แบบ และตรงจังหวะนี้สายตาผมก็จะมองไปไกลๆเพื่อที่จะ เห็นทัศนียภาพกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ช่วงนี้มีหลุมมีบ่อนะครับผมก็ล็อกคันเร่งเข้าไปงอศอกนิดนึงเพื่อที่ให้อาการ รถเนี่ยที่สะเทือนถึงผมเนี่ยมันน้อยลง เวลาเป็นในหมู่บ้านอย่างเงี้ยผมคิดว่าสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งจะประคองตัว บางทีมันก็ปลอดภัยแล้วก็สร้างความเคยชินได้เพราะว่าเราเจออยู่ตลอดไม่ว่าจะเป็นแบบมากับเพื่อนมากับพ่อแม่อย่างเงี้ยแล้วเขาก็พามาขี่แบบพื้นที่แบบเนี้ย มันอาจจะเกิดความชินทางพอมันชินทางเลยเนี่ยมันก็จะทำให้เรามั่นใจว่าขับขี่มันทรงประมาณนี้นะอย่างนี้นะสร้างความเคยชินไปเรื่อยๆแล้วก็จะขี่ได้ง่ายขึ้น อันนี้สำหรับมือใหม่นะมือเก่าก็ธรรมชาติเลยฮะ ขี่ชิดซ้ายไว้ บางทีเราขี่ตรงกลางๆก็ได้ด้วยซ้ำ ถ้าหากไม่มีรถนะแต่ดูกระจกหลังประจำเป็นผมนี่ผมก็จะดูอยู่ประมาณสัก5 วิครั้งหนึ่ง3 วิครั้งหนึ่งแล้วแต่จังหวะความเสี่ยง แต่ถ้าในกรณีแบบเราขี่ยาวๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยบางทีผมก็ นานๆมองทีเหมือนกันยกเว้นได้ยินเสียงแว่วๆอะไรแปลกๆเช่นคนเรียกอันนั้นอย่าหันบางทีมันก็น่ากลัวเหมือนกัน <laughs> โอเคครับ ตรงนี้สบายเลย ชิวๆไปเรื่อยๆ ตรงช่วงพื้นขรุขระตรงนี้นะครับผมแนะนำก็โน้มตัวไปด้านหน้านิดนึงเปิดศอกบางๆก็จะทำให้เราลดภาระที่รับเกี่ยวกับตัวรถได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับ มาถึงสี่แยกแล้วครับ เรามาชิดตรงซ้ายหน่อยเผื่อรถหามุมเลี้ยวเนาะมองซ้ายมองขวาครับ โอเคตอนนี้มีรถเร็วอยู่คันนึงโอกาสเสี่ยงที่จะออกก็ไม่เหมาะเท่าไหร่ปล่อยเขาไปก่อน โอเค อันนี้เราไปได้ครับ คือถ้าอย่างเช่นอยู่ดีพี่สกูปปี้คนเมื่อกี้เขาออกมาใช่ไหมแล้วเขามาอยู่เกาะกลางไอ้ตรงนั้นน่ะคือเขาว่าอยู่ในจุดที่เสี่ยงกว่าเราผมแนะนำให้พี่สกูปปี้เขามาจากทางเอกให้เขาเข้าซอยก่อนเนาะ ให้เขาเข้ามาก่อนเพราะว่าถ้าอยู่ตรงเกาะกลางตรงนั้นน่ะเขามีโอกาสโดนชนได้ให้เขารีบเข้ามาปุ๊บแล้วเราค่อยออกไปก็จะปลอดภัยกว่าครับปลอดภัยทั้งเราทั้งเขาเนี่ย <laughs> นึกถึงเขาเผื่อไว้หน่อย แต่ตรงจังหวะช่วงนี้ก็สบายสบาย ขี่อย่างตั้งใจ แล้วก็สังเกตว่าตามซอยเงี้ยมีโอกาสที่รถจะออกมาบ้างไหม ถ้าหากมีเราก็ ชะลอตัวแล้วก็สร้างความระมัดระวังหน่อยนะ แต่บรรยากาศแถวนี้ก็ดีนะเพื่อนๆมีบรรยากาศที่บ้านยังไงก็ลองมาคอมเมนต์มาฝากกันด้วยล่ะแล้วก็ถ้าเจอกับปัญหาอะไรก็คอมเมนต์ไม่ได้เดี๋ยวเรามาแนะนำกัน เฮ้ยเจ้าตูบอย่างเช่นเจ้าตูบอย่างเงี้ยเราทำยังไงขี่ไปเรื่อยๆฮะรอดูว่ามีโอกาสมันจะไล่ไหมไม่น่ามีไปได้เลย ปึ๊บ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 ยาวๆไปครับ แต่สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มขับขี่เนี่ยผมแนะนำว่าเราควรใส่หมวกกันน็อกใส่ถุงมือให้พร้อมนะ เพราะว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ยมันก็ เสี่ยงจะเจ็บตัว แต่การขับขี่ในพื้นที่ที่เรารู้สึกชินกับพื้นที่อย่างเงี้ย มันก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีด้วยเช่นกัน ด้านหลังมีรถครับ ขยับซ้ายเข้าไปก่อน ชึบมีถุงด้านหน้าเขาปัดให้แล้ว ในจังหวะตรงนี้เราก็ขี่ไปเรื่อยๆขี่ไปยาวๆ มองซ้ายมองขวาให้ดีครับแล้วมองจุดที่เราจะไปเสมอ เอาล่ะเดี๋ยวมันก็จะใกล้ถึงจุดที่มันอาจจะค่อนข้างยากนิดนึงนะ แต่มันจะเป็นที่ที่ผมรู้สึกว่ามันก็ปลอดภัยดีในระดับหนึ่งครับ อันนี้เราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ คือเดี๋ยวผมมาเลี้ยวซ้ายไปใช่ไหมมันจะมีไฟแดงอยู่ด้านหน้า แล้วผม จะไปเลี้ยวขวาตรงไฟแดง ปึ๊บอันนี้มองขวาครับไม่มีรถไปได้เลย แล้วเราจะเลี้ยวขวาไปตรงไฟแดง ให้ปลอดภัยเนี่ยเราจะต้องทำยังไงยิ่งความเร็วรถตรงนี้ยิ่งเร็วๆกันอยู่ด้วยครับเพราะว่าอันนี้เป็นทางหลวงเนาะ ในกรณีตรงนี้ผมก็จะรักษาความเร็วไว้อยู่ประมาณสัก60ครับเพราะว่า เราสามารถที่จะ วิ่งด้วยความเร็วกับพวกเขาได้ แล้วมันก็สามารถที่จะปัดไปเลนขวาแล้วก็ทำให้ คนอื่นที่อยู่ด้านหลังอย่างเงี้ย เขาไม่ต้องรอเรานานการที่แบบว่าเราไปช้าอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ว่ามันปลอดภัยนะมันจะเป็นเป้าให้เขาชนได้ง่ายขึ้นด้วยมากกว่า <laughs> โอเคครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะ ต้องเลยยูเทิร์นนิดนึงก่อนเพื่อที่เขาจะได้รู้ว่าเราจะไปทางไฟแดงตรงขวาเนาะ แล้วเปิดไฟเลี้ยวขวาครับ รักษาความเร็วไว้ครับ ดูด้านหน้าไว้ ตรงจังหวะช่วงนี้ดูกระจกหลังไว้ ไม่เหล่ตามองกระจกหลังครับ โอเค มีคันนี้ไป เราต่อจอตูดรถยนต์เลยครับ แล้วก็หันมองข้างหลังที่นึง โอเค ยังไปไกลได้ครับ แล้วก็ค่อยๆชิดขวามาเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆเกาะมาครับ ตรงช่วงติดไฟแดงตรงนี้ก็จะ ง่ายแล้ว ให้เราล้อมาอยู่ในเลนนี้ ประคองตัวเองครับ ฝึกการ balance ไว้ balance ที่ดีก็ลองฝึกใช้เบรกหลังกับการเปิดคันเร่งสลับไปเรื่อยๆ มันก็จะทำให้ เราสามารถควบคุมไอ้ตรงพื้นที่ที่มันมีโอกาสเสี่ยงได้ด้วยเช่นกันครับ สำหรับเลนที่เราอยู่จริงๆ คือมันก็เลยมาจากตรงจุดของที่เราจอดรถยนต์ตรงนั้นนั่นแหละ แต่บางทีมอเตอร์ไซค์เขาก็จะออกมาอยู่ด้านหน้าบ้าง เพราะว่ามันอยู่ในมุมที่ เวลาเขาเลี้ยวเขาไม่ต้องสู้อะไร เขาสู้แค่มอเตอร์ไซค์ที่อยู่ข้างๆแค่นั้นเอง ก็ พวกเรากันนี่แหละ แต่ที่แนะนำก็ไม่แนะนำว่าให้ไปอยู่เลนซ้ายตรงแบบตรงทางรถเร็วโอกาสที่เขาจะมาเฉี่ยวหรือชนเรามันก็มีสูงด้วยเช่นกันครับ ไป ไอ้ตรงนี้ ถ้าเป็นผม คนอื่นหลายๆคนก็ขี่ตามปกติได้เลยครับ แต่ผมอาจจะชูดออกมาให้ จากกลุ่มนิดนึง มันอาจจะเป็นทริคที่ มันดูอันตรายแหละครับ เพราะว่ามันขี่เร็ว แต่ชูดออกมาจากกลุ่มนี่หมายความว่า ให้ออกมากันหมดก่อนนะ แล้วเราค่อยชูดแรงขึ้นไป เพราะว่าถ้าหากเราออกมาจากการจราจรตรงนั้นได้เร็วโอกาสความเสี่ยงมันก็จะต่ำด้วยเช่นกัน โอเค เราวนกลับมาอยู่ที่เดิมนะครับ ไปเลี้ยวซ้ายกัน โอเคครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามในการขับขี่อยากรู้เรื่องไหนก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ แล้วก็ใครอยากแบบขับขี่แบบอยากให้เป็นเร็วรู้ทักษะที่ถูกต้องก็สามารถให้พวกเราไปสอนได้นะครับ MRF Course ครับสอนขับขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็ ใครอยากสนับสนุนเราก็สามารถที่จะสั่งซื้อสินค้าผ่านทางช่องทางตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค แล้วเจอกันต่อไปในคลิปหน้า สวัสดีครับทุกคน